วันจันทร์นะคะเอาแบบรวมๆก่อนนะคะขอขอนิดนึงนะคะว่าเวลาที่บายพูดไปในเรื่องของวันต่างๆอะนะคะอยากให้แบบว่า เป็นเรื่องของการระวังตัวนะคะเพราะเรื่องดีๆเนี่ยยังไงเราเจออยู่แล้วนะคะแต่เรื่องของการระวังตัวมันเป็นเรื่องของมวลรวมที่ถึงเวลาเขากระจายเจ้ากรรมนายเวรคนเกิดวันนี้ท่านก็กระจายปุ้งแบบนี้ส่วนเรื่องดีก็แล้วแต่คนทำบุญนะคะนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะเรื่องงานก็อยากให้ระวังเรื่องของเพื่อนร่วมงาน
อืม
นะคะเพื่อนร่วมงานที่จะทำให้มีปัญหาอะไรหลายๆอย่างเลยแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของคำพูดของคุณแนะนำว่าห้ามพูดถึงบุคคลที่สาม
อืม อืม อืม
นะคะการพูดจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดเกิดขึ้นนะคะอยู่เงียบๆไว้ปลอดภัยที่สุด
ค่ะ
ส่วนส่วนเรื่องของการเงินนะคะการเงินก็จะเป็นเรื่องของการสูญเสียหรือการจ่ายนู่นนี่นั่นออกไปเรื่อยๆนะคะถือว่าเป็นช่วงแบบกระเป๋าแห้งเหมือนกัน
อืม ก็คือจ่ายแบบยิบ
ค่ะ
ๆ ย่อย ๆ อะไรไม่ควรจ่ายก็ต้องเสีย
ใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยเหรอ?
ก็ต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่แบบเจอเหตุก็ใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากปล่อยไปนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพก็อยากให้ระวังเรื่องของอาการมึนหัวแล้วก็เรื่องของความเป็นโรคซึมเศร้า
อ๋อ ค่ะ
นะคะอาการใกล้เคียงกันเลยมีช่วงแบบความรู้สึกแบบอยากปลงอยากไปบวชรู้สึกท้อแท้อะไรแบบนี้ค่ะก็ดูแลจิตใจตัวเองให้ดีแล้วกันส่วนเรื่องของความรักนะคะอยากให้ระวังเรื่องของคนรักเก่าที่กลับมา
อืม
ทำไมถึงใช้คำว่าระวัง
ค่ะ
บางทีมันมีเหตุว่าคนรักเก่าคือเจ้ากรรมนายเวรที่หมดกันไปแล้วแต่กลับดึงขึ้นมามันเลยทำให้เวรกรรมเก่าเนี่ยมันวนกลับมา
อา ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดให้ดีว่าคุณเลือกคนใหม่หรือคนเก่าจะเลือกสิ่งที่ดีกว่าหรือจะเลือกสิ่งที่แย่กว่า
ม อืม
ค่อยๆคิดในเรื่องของความรักนะคะ
ค่ะ